นี่แหละอากาศต่างแดนติดลบอีกแล้วนะคะ มาปรอยๆอีกแล้วนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะเด้อพบพ้อกับ Lifestyle by Tong Sao Sakon อีกเช่นเคยนะคะ หนาวมาอีกแล้วค่ะพี่น้องติดลบอีกแล้วนะคะ หิมะมาอีกแล้วนะคะ อากาศหนาวมาอีกรอบแล้ว <coughs> นี่แหละค่ะชีวิตต่างแดนเดี๋ยวหนาวหนาวฮ้อนฮ้อนนะคะ พี่น้องอากาศ หิมะตกได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าแค่เดือนมี นาเองนะคะ พฤษภายังมีโอกาสตกนะคะ หิมะ เนี่ยนะคะ อากาศปรอยๆมานะคะ หิมะตกตกแต่ตกไม่เยอะนะคะ ปรอยๆไปปรอยๆเป็นขาวๆเห็นบ่ขาวๆผ่านตามานะคะ นี่นะคะปรอยๆมาจักตกมาหยังกระดอกกระเดี่ยอุตส่าห์เพาะพันธุ์ผักแล้วก็ยังตกมาอยู่เนาะโอ้ยนี่นะคะ ไม่มีแดดนะคะ ไม่มีแดด ปุ่นนะแดดอยู่เทิงฟ้าอากาศมืดครึ้มอึมครึมหนาวบ่ไหวแล้วไปละ ทำงานแข่งกับหิมะนะคะทำงานแข่งกับหิมะ <laughs> หิมะตะลิตนพ่อใหญ่พ่อใหญ่ตันเก้าอี้ผ้าไงโอ้ยข้อยก็คาแตตัดกิ่งเลียไปยังอันกำลังอันหงายแป้งแงงโอ้ยเนาะซั่นล่ะบ่เป็นหยังว่าซั่นเพิ่นว่ามาอย่างแรงนะคะ มาอย่างแรงก็ลมนะคะ วันนี้ทำงานแข่งกับหิมะ พ่อใหญ่มาตัดไว้ก่อนแล้วนะคะ สาวสกลก็มาถอนมาเก็บ กับพุ้นละขนขึ้นรถแล้วนะคะ ขนขึ้นรถแล้ว บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่ง เพราะว่าหิมะตกฟ้าวเฮ็ดนะคะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่ง สู้กันอีกมื้อหนึ่ง พ่อใหญ่มาตัดสองมื้อ สองมื้อแล้ว ที่แรกกันว่ามันสิบ่ได้ขนไปถิ่มนะคะ เจ้าของบ้านเพิ่นก็เลยว่าขนไปถิ่มโลดว่าซั่น เพิ่นก็เลยโทรให้สาวสกลมาซอยขน ขนแล้วล่ะ ฝั่งตรงข้ามน่ะกะที่บ้านที่เฮาเฮ็ดแล้วเนาะ มันก็ขนขึ้นรถแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็สิขนไปถิ่ม โอ้ย มากับหิมะเด้อมื้อนี้ งานบ่ คลิปนี้บ่ยาวดอกนะคะพี่น้อง เพราะว่าหนาว เบิ่ง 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 ความหนาว ความหนาวพุ้นน่ะ หิมะ ว่ามันสิเบิด มันก็บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย หวัดดีอย่างเป็นทางการนะคะ หนาวหน้าซีดเด้อมื้อนี้เด้อ หน้าธรรมชาติ ทางกล้องหลังมันมืดนะคะ ทำงานแข่งกับหิมะ วันนี้ทำงานแข่งกับความหนาว ตกทั้งวันนะคะ วันนี้ทั้งวัน มาแบบหยุดๆ ตกๆ นะคะ มาหยุดๆ หยุดๆ ตกๆ โอเคนะคะ อย่าลืม เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสกลด้วยนะคะ หยุดแล้วนะ หยุดหยุดหยุดตกตก หยุดหยุดตกตกนะคะ ติดหนทางใหญ่ก็เสียงดังเด้อ หิมะ เหลือแต่อันทำความสะอาดค่ะ เศษน้อยๆ มัน แล้วก็แล้วละ